เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจากไอ้ไม้ไม้ตีเด็กเนี่ยนะ เป็นไม้กวาดนี่ก็คือเป็นภารโรงได้ ถ้าถือถือถือแฟ้มเอกสารนี่คือเอ่ออบตแน่นอน ก็เลยมีพ็อปเป็นแว่นกับไม้เรียวนะฮะ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะจัดในวันนี้เนี่ย มันเป็นการเอาคืนล้วนๆเลยฮะ อยากโดนฟาดนะฮะ ไหนใครเป็นคนพูดว่าอยากโดนฟาด อยากได้ท่าไหนฮะ อยากได้ท่านี้หรือท่านี้ อ่ะ คือก็ต้องยอมรับตรงๆนะฮะว่ามันเป็นการสนองนิดผมนิดนึง คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมเนี่ยมีปมด้อยอยู่ด้านเดียวเลยก็คือ ยกตัวอย่างง่ายๆ งานแฟนโทเปียที่ผ่านมา ถ้าคุณ <laughs> ถ้าคุณ search ชื่อคอปเตอร์หรือว่าน้องบาสเนี่ยวิเก่งวิน่ารักวิโดนตบเลย เหตุผลที่ผมจัดงาน Kimmonbacktoschool มาแต่งตัวให้ทุกคนย้อนวัยแบบนี้มันเป็นการเอาคืน เพราะว่าในทวิตเตอร์ผมเนี่ย มีแต่ เฮ้ย พี่คิมอายุเท่านี้แล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยทำไมหน้าเด็กจังอุ้ย ฉันไม่น่าเชื่อ ฉันคิดว่าเขาเพิ่งอายุยี่สิบสองปี ผมพยายามเลื่อนหาคำชมผมมากมายครับ พยายามเลื่อนหาว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเต้นเก่งขึ้นนะ ไอ้นี่มันร้องเพลงเพราะนะร้องประสานก็ร้องได้นะ ไม่มี มีแต่พูดถึงเรื่องความ เลยความว่าเยาว์วัยไปนิดนึงของผม ผมก็เลยจัดการแก้แค้นให้ทุกคนเนี่ยเป็นเด็กโขกันให้หมดทั้งฮอนี่เลยนะครับผม ขอบคุณด้วยฮะที่บางท่านเนี่ยพยายามจะแต่งและบางท่านเนี่ยดื้อนะครับไม่ยอมแต่งนะครับผม รู้ไหมนอกจากมีรางวัลผู้ชนะเนี่ยผมมีบททำโทษสำหรับคนไม่แต่งตัวอะไรมาด้วยนะครับผม เอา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 หัวร้อนหัวร้อน ล้อเล่นแหมแค่มาก็มีความสุขแล้วฮะในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทุกคนมารวมตัวกันได้ผมก็ดีใจดีใจ ผมพยายามจินตนาการว่าไอ้รูปกากบาทนี่คือมีคนอยู่นะ เหงาเหลือเกิน มีใครที่มาคนเดียวแล้วนั่งคู่กับคนที่ไม่รู้จักมั่งไหมฮะ คุณลองหันข้างๆแล้วไปสบตากันนิดนึงได้ไหมฮะ คุณลองหันข้างๆแล้วถามว่า เธอ เธอชอบคิมมอนจริงปะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ เรามาดูแขกรับเชิญ อุ้ย คนข้างๆก็บอกว่าอ๋อ เราก็เหมือนกัน ไอ้เก้าอี้ที่ว่างๆแล้วซื้อบัตรไว้เดาว่าน่าจะอยู่งานบวงสรวงแน่ๆเลย ผมนี่เคืองใจพี่พจน์อานนท์หลายครั้งแล้วนะ ตั้งแต่พจมานสว่างคาตาแล้ว เอาคิมมอนโอป้าสุดหล่อเนี่ยเออไปเล่นเป็นตัวแบบว่าผีบ้ามากเลยครับที่เราได้ดูนะครับผม เชื่อไหมว่า คนจำผมไม่ได้เลยครับผมจากทรงผมสีเขียวของผมนะครับตอนนั้นนะฮะ แต่ก็ดีครับถือว่ามีประสบการณ์วันนี้ก็ไปเล่นไอ้ ไปบวงสรวงใช่ไหมบาสไปบวงสรวง อืมก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับถ้าใครอัดคลิปฝากบอกด้วยนะฮะ อ่ะผมจะอัดแล้วนะผมจะพูดแล้วนะ <coughs> น้องบาสครับพี่ขอแสดงฮะ อ่าห้าสี่สามสองน้องบาสครับพี่ขอแสดงความยินดีกับน้องบาสที่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องใหม่ด้วยนะครับแต่ฝากบอกพี่พจน์ด้วยนะครับ งอน แกเพิ่งมาแจ้งเมื่อสองสามวันนี้นะฮะจริงๆน้องบาสเตรียมตัวซ้อมโชว์ผมมากมายอ้าว spoil นี่หว่าขอโทษ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องแล้วนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสถานที่เนี่ยเขาค่อนข้างให้เวลาที่ ชัดเจน แล้วก็งานมีตคราวที่แล้วเนี่ย <laughs> คืองานมีตคราวที่แล้วเนี่ยผมพูดไปแปดชั่วโมง เกิดปัญหาแฟนคลับผมเนี่ยเมื่อก่อนน่ะเยอะกว่านี้อีกนะ แต่เป็นนิ่วไปเยอะ ป่วยบางคนมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบคืออั้นเยี่ยวตั้งแต่บ่ายโมงยันสามทุ่มมาฮะ เพราะงั้นรอบนี้เนี่ย ผมก็พัฒนาขึ้น ก่อนเข้ามาคุณจะเห็นว่ามีขนมกับน้ำแจกคุณมีนมด้วยนะครับ แต่ว่าสถานที่ไม่ให้กินนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครหิวนะครับขอตัวไปเข้าห้องน้ำและแอบจกในห้องน้ำก็ได้ เรื่องนั้นก็พออารุ่มอร่วยนิดนึงนะครับหรือถ้าใครไม่ไหวเนี่ย ก็ก้มไปหาคนข้างๆนะครับเรามีเพื่อน buddy อยู่นี่นั่งเป็นคู่ๆอยู่แล้วเธอ ดูดนมกับเราไหม อย่างเงี้ยหาพวกนิดนึง เออเออเออก็ขอให้รักๆกันไว้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยผมขอเช็คความพร้อมของทุกคนหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าพร้อมที่จะสนุกกันหรือยังนะครับผม ตบมือหนึ่งครั้ง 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 ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เปาะแปะเปาะแปะ อ่ะ ถือว่าพร้อมก็ได้ วันนี้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ทราบว่ามีป้ายป้ายสีใช่ไหมฮะตรงนี้เนี่ย ป้ายสีมีใช่ไหมฮะ มีใช่ไหมฮะช่วยชูให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ นะฮะลักษณะของป้ายนะครับจะมีสีต่างๆนะครับ นะฮะ จะมีสีต่างๆเฮ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ผมว่าผมตัดกิจกรรมไอ้ป้ายสีนี้ทิ้งดีกว่า ผมว่าคุณน่าจะชอบ คุณน่าจะชอบอะไรที่ไม่ใช่แบบตอนแรกผมจะเล่นแบบว่าเชียร์แข่งสีกันเออแต่ดูนั่งกระจายอ่ะในชูให้ใหม่ดูครับสีแดงนั่งข้างสีเหลืองสีเขียวข้างสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีฟ้า อ่ะผมตัดกิจกรรมนี้ทิ้งแล้วกันนี่มันงานของผม ตอนแรกก็จะให้แข่งกันแต่มันนั่งกันมั่วผมกลัวว่า buddy คุณจะกลายเป็นศัตรูกันในอนาคตนะฮะถ้ามีการแข่งขันตรงนั้น เอาล่ะงั้นผมข้ามช็อตนั้นด้วยด้วยความรวดเร็วไม่งั้นผมจะพูดแถแถแถไปเรื่อยแล้ว อืม วันนี้นะครับคุณครูคิมมอนเนี่ยตั้งใจที่จะมาอบรมแล้วก็สั่งสอนนักเรียนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะ เราต้องเข้าคาบโฮมรูมกันก่อนครับผม รู้ไหมฮะ ว่าการเป็น คุณใจนะครับบางคนยังไม่รู้ว่าคุณใจคืออะไรนะฮะถึงคุณจะมาจากหลายๆเมนนะครับแล้วมีชอบผมอยู่เล็กน้อยก็เลยซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมขอมโนในที่นี้นะว่าคุณเนี่ยต้องเป็นคุณใจของผมคุณใจก็คือชื่อด้อมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกับคอปเตอร์ก็เป็น มอนเตอร์ครับผม คนเราสามารถมีได้หลายด้อมเหมือนที่พวกคุณมีหลายเมนแหละครับ ชอบ อืม นี่ อะไรนะ ไม่จริงเหรอฮะ แหนถ้าพี่ ถ้าพี่เต้ออกมาอย่ากรี๊ดนะ คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณรู้ไหมว่าผมมีความสามารถอะไร ผมมีความสามารถในการส่องทวิตเตอร์ทุกคนแล้วผมพอรู้ด้วยว่าเป็นใครฮะ เพราะงั้นมันจะเข้ากฎข้อที่หนึ่งของคุณใจก็คือ คุณนะครับ ห้ามนอกใจโดยประเจิดประเจ้อนะครับผม ถ้าคุณนอกใจโดยประเจิดประเจ้อเนี่ยผมจะรู้โดยทันทีครับผม ล่าสุดมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับตอนไปเชียงใหม่นะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับผม เวลาเจอหน้าผมก็จะแบบเฮ้ยพี่คิมพี่คิมพี่คิมแต่ไม่ฟอผมนะครับ ผมก็เลยเดินไปบอกเขาว่า ฟอเราด้วยนะ โอ้ยอึกอักอึกอักอึกอักเลยแล้วก็มาโกหกเราบอกว่าอุ้ยมัน unfollow ตอนไหนก็ไม่รู้ เห็นอย่างนี้ผมก็จำนะฮะ ผมเป็นคนแบบว่าชอบจำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ดีแล้วล่ะไม่มาน่ะ ถ้ามานี่น่าจะเขียวน่าดูเลยฮะ นี่มีใครมาจากต่างจังหวัดไกลๆบ้างไหมฮะ ภูเก็ตครับผม สุราษฎร์ธานี นนทบุรี เชียงใหม่ ใช่เหรอ อะไรนะ ฮะ สุไหนโกโล นั่นคือจังหวัดใช่ไหม มีนราธิวาสด้วยเหรอ โหสุดยอดเลยอ่ะ อืม อะไรนะ มาจากร้อยเอ็ดเหรอโอ้ย แอล เอ ครับเด็ก แอล เอ เด็ก แอล เอ จะมาจากไหนก็ช่างนะครับ